อีกหนึ่งเรื่องราวกับการสงสัยและกังขาถึงสิ่งลี้ลับ อาถรรพ์แห่งป่าใหญ่หากใครเข้าไปทำผิด ต่อผืนป่า ก็จะถูกลงโทษจากสิ่งที่เรียกว่าอาถรรพ์แต่ทำไมผืนป่าถึงยังถูกบุกรุกสิ่งเหล่านั้นมีลงโทษ คนที่เข้าไปบุกรุก เลยบ้างหรือ จากคำถามนี้ล่ะครับเราจึงมีคำตอบในเชิงทฤษฎีได้ผลว่า เกิดจาก เสื่อม
ความเสื่อม แน่นอนครับ ไม่ว่าจะมีเป็นสิ่งใดๆในโลกนี้ในจักรวาลนี้ ก็หนีไม่พ้น ความเสื่อม ในการใช้สอยผลประโยชน์ของเรานี่แหละครับ มันนำพาสู่ความเสื่อมแล้วความเสื่อม ในป่าในเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วใคร เป็นต้นตอ คือแน่นอนมนุษย์นะครับมนุษย์แต่ทำไม ถึง ยังเกิดขึ้นท่ามกลาง คำบอกเล่าต่างๆ ของคนสมัยก่อนว่า ในป่าเนี่ยมีสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับต่างๆใครทำผิดกฎป่าผิดกฎ ธรรมชาติเนี่ยก็จะถูกลงโทษต่างๆนานา แต่ก็ยังหมดอยู่ดีครับ ในบริเวณ แถวบ้านผมเนี่ยครับ เพราะแถวบ้านผมเนี่ย อาจจะย้อนกลับไปสักประมาณ 50-60 ปีที่แล้วเนี่ย ในตอนนั้นถือว่าเป็นช่วงยุคบุกเบิกนะครับก็ลุงป้าน้าอาหรือว่ารุ่นน้าน้าลุงลุงเล่าให้ฟังนะครับ ว่าในสมัยนั้นเนี่ย คนที่เข้ามาบุกเบิกแถวนี้ ก็เกิดเหตุต่างๆอยู่ ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ บางคน แน่นอนก็อยู่ในป่าเนี่ยมันก็เกิดความเจ็บป่วยนะ ด้วยความทุรกันดาร ไปหาหมอไม่ทันนะก็เสียชีวิต แล้วก็เกิดเหตุที่ไม่สามารถ หาเหตุผลได้ก็มี บางคนก็ หายสาบสูญไปเลยก็มี นะไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อเหตุผลมันขาดหายไปนะครับสิ่งลี้ลับก็มาแล้วครับนะเพราะว่ามันเป็นความเชื่ออยู่แล้วเนี่ยถูกไหม บางคนนะครับเกิดเหตุแปลกๆนะ แล้วก็ได้มาถ่ายทอดมาเล่าให้คนรุ่นหลังฟังนะครับ บางทีคนที่เข้ามาในยุคแรกๆนะ ก็อาจจะเผชิญกับเหตุบางอย่างจริงๆนะครับ แต่ทีนี้พอรุ่นนั้น ล้มหายตายจากรุ่นใหม่ก็เข้ามาอีกครับ เพราะมันคือการดำรงวิถีดำรงชีวิต ครับ ก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกหวั่นกลัววิตกนะครับ แต่นึกออกไหมครับในลักษณะป่ามันเริ่มถูกแผ้วถางจนเสื่อมโทรมไปแล้วครับนะคนที่เข้ามาแผ้วถางในตอนเป็นป่าทึบ เขาก็เกิดเหตุเพศไปนะไม่ใช่ไม่เกิดเกิดเหมือนกันครับเพราะว่ารุ่น ที่เข้ามาบุกเบิกอย่างที่บอกครับเขาเผชิญเหตุ เกิดเป็นเรื่องเล่าที่หาเหตุผลไม่ได้นะครับ ก็ต้องโยนใส่ความอาถรรพ์นะครับ เขาก็ถูกเล่นนานนะครับ แต่ทีนี้คนรุ่นใหม่เข้ามาคนรุ่นใหม่เข้ามาพร้อมกับความเสื่อมโทรมไปบ้างแล้วนะของผืนป่าความอาถรรพ์ก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะครับนี่คือหนึ่งเหตุผลเลยนะครับ ก็คือเสื่อม นั่นก็คือการ เสื่อมลงไป โดยมนุษย์เป็นตัวแปรนะครับ ก็ ต่างก็ต้องดิ้นรนนะเพื่อความอยู่รอดนะครับ แล้วก็ยังมีมนุษย์ บางกลุ่มนะที่ไม่ได้ลงมือทำเองจริงๆนะพวกนายทุนนะครับ นายทุนเนี่ยเขาไม่ได้ทำนะเขาไม่ได้ทำนะ เขาก็จ้างให้คนอื่นไปทำนะ ส่วนจะเกิดเหตุอะไรบ้างเนี่ยก็ไปเกิดกับคนที่เข้าไปทำนั่นแหละนะ พอคนที่เข้าไปทำนะเกิดเหตุ ล้มหายตายจากเขาก็จ้างคนอื่นเข้าไปอีก มันก็เหมือนกันครับ พอคนกลุ่มที่สองเข้าไปนะ ความเสื่อมโทรมมันก็เกิดแล้ว ความขลังความอาถรรพ์ในผืนป่ามันก็เจือจางลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นพอคนกลุ่มที่สองเข้าไป ก็ทำความไอ้ผืนป่ามัน อดหายไปอีกนะความอาถรรพ์ก็จางหายไปอีกต่อให้คนกลุ่มที่สองเกิดเหตุ เกิดเหตุล้มตายอะไรกันไปนะครับ คนกลุ่มที่สามก็เข้าไปอีกครับ เพราะคนมีตังค์เขาก็จ้างไปเรื่อยนะจ้างไอ้คนนู้นเข้าไปคนนี้เข้าไปสุดท้ายมันก็เสื่อมโทรมนะ ก็กลายเป็นที่อยู่อาศัย ของมนุษย์ ไปนะ สิ่งอาถรรพ์สิ่งที่ว่าเป็นเจ้าป่าก็อยู่ไม่ได้นะผมไม่มีป่าจะอยู่นะไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะครับ ทีนี้พอความเข้มขลังลดน้อยลง ก็ต้องจางหายไป ตามกาลเวลานะครับ ทีนี้ยังมีปัจจัยนะของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติกาลเวลานะมันก็ เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อให้ไม่มีมนุษย์ ต่อให้ไม่มีมนุษย์อยู่ ต่อให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่ดวงดาวทุกดวงนะจักรวาลนะก็ต้องใช้สอยพลังงาน หมดพลังงานเมื่อไหร่ นะ ความวาระสุดท้ายก็มาถึงก็เสื่อมนั่นแหละก็ยังเป็นเสื่อมอยู่ดีนะครับ เพราะว่า สิ่งนี้ถูกพูดถึงมาเมื่อหลายพันปีก่อนแล้วนะครับ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนะ มันไม่มีสิ่งใดยั่งยืนและคงทนนะ สัจธรรมข้อหนึ่งนะ ก็คือ เมื่อมีเกิดขึ้น ก็มีตั้งอยู่ แล้วก็ต้องมี ดับไป เป็นธรรมดาครับ เอาละครับนะ และนี่ก็คือ ผลการวิเคราะห์นะครับ จาก คือผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะ ในช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับความอาถรรพ์ในผืนป่านะครับ แล้วคอมเมนต์เนี่ยถามไปว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขา มีจริง และทำไมป่าถึงหมดคือหมายถึงว่าทำไมไม่ลงโทษคนที่เข้าไปแผ้วถางป่าอะไรอย่างเนี้ยครับ ประมาณนี้แหละผมว่านะที่เขาถามอ่ะแล้วก็ จากการวิเคราะห์นะครับในเชิง ทฤษฎีสันนิษฐาน <laughs> นะครับ เสื่อมนะ มันเป็นทุก สรรพสิ่งนะ ก็ต้องถึงกาลปวสานนะครับ แต่นะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะเกิดขึ้นแล้วจะตั้งอยู่นานหรือไม่ ก่อนที่จะดับไปนะ มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวแปร ว่า จะเร่งปฏิกิริยา ให้การดับสูญเนี่ยมันเร็วหรือช้า นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเพลิตนิทานเรื่องเล่าคนชาวสวนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะเพลิตนิทานเรื่องเล่าคนชาวสวนนะครับ ก็คือนำเรื่องต่างๆ ที่เป็น จากประสบการณ์ของผม โดยตรงบ้างนะครับในสมัยก่อนนะเมื่อสัก30 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จากเรื่องเล่านะเป็นการบอกเล่าของลุงป้าน้าอานะหรือว่าครูบาอาจารย์ครับ อยู่ในเพลิตนะที่มีชื่อว่าเรื่องเล่า นิทาน คนชาวสวนนะครับฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับ และสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ